ZTV.
บริษัท Millennium Auto Group จำกัด ผู้จำหน่ายรถยนต์ BMW Mini และมอเตอร์ไซค์ BMW มอเตอร์ราดอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้ MGC-ASIA จัดงานฉลองครบรอบ 25 ปีอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมเปิดตัว Exclusive Program สำหรับ BMW i7 โดยร่วมมือกับการบินไทย ให้ลูกค้าได้ลุ้นรับบัตรโดยสารสายการบินไปกลับญี่ปุ่น มูลค่ารวมกว่า 600,000 บาท เพื่อแทนคำขอบคุณลูกค้าที่ได้มอบความไว้วางใจและร่วมทางมาด้วยกันอย่างอบอุ่นและยั่งยืน BMW i7 ยนตรกรรมสายพันธุ์ซีรีส์ 7 รุ่นแรกที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% มาภายใต้คอนเซปต์การมุ่งสู่โลกอนาคต ดีไซน์สะท้อนทิศทางการออกแบบรถยนต์ยุคใหม่ ห้องโดยสารระดับ First Class หรูหราขับสนุกและล้ำด้วยเทคโนโลยีอย่างแท้จริง
ในปีนี้เนื่องจากฉลองครบรอบ 25 ปีของ MGC Asia เราจึงมีโปรแกรมพิเศษนะครับ ก็คือรุ่น BMW i7 ที่จะเป็นการตอบแทนสมนาคุณกับลูกค้า Millennium Auto Group ด้วยการจำหน่ายในราคาพิเศษ รวมถึงมีโปรแกรมพิเศษมูลค่า 600,000 บาทให้กับลูกค้าทุกๆราย MGC Asia สัญญาว่าจะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และดูแลลูกค้าของเราให้ดีที่สุดทุกๆรายครับ
สัมผัสยนตรกรรม Ultra Luxury เปี่ยมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และเป็นยนตรกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% รุ่นแรกในประวัติศาสตร์ของ BMW Series 7 ได้ที่โชว์รูม BMW Millennium Auto ทุกสาขาทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ